Mini Booster Pack ใหม่มาแล้วครับทุกคน การมาของหมาเทพทั้งสามนะครับ Secluded Springs ซุยคูน อืม เยอะจัดเลย มาแล้วครับ slugma entei raikou น้ำพุอันแสนสงบนะครับ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานี้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ช่วง Victory New และในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดู spoil ของ Mini Booster Pack ใหม่นะครับ ชื่อว่า Secluded Springs ครับผม หรือว่าน้ำพุอันแสนสงบนะครับ มาในแพ็ค เอ สี่ เอ นั่นเองนะครับทุกคน แพ็คนี้นะครับหลักๆจะเป็นโปเกมอนเขตโจโตนะครับ โดยการนำของหมาเทพทั้ง สาม ที่เป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ ครับเพื่อนๆ แต่ก็จะมีนะครับในโปเกมอน Gen สามโผล่มาบ้างนะอย่างเทพของตัว latios กับ latias ก็มานะครับทุกคน ถ้าเป็นอย่างนี้นะผมมองว่าแพ็ค เอ ไฟ นะครับอาจจะเป็นของ Gen สาม ก็ได้นะครับเพื่อนๆ มีสิทธิ์มากๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับการหลุด spoil นะก็มีออกมาทั้งหมดแค่ สิบห้า ใบเท่านั้นนะครับผม เป็น อี เอ็กซ์ สาม ใบก็คือหมาเทพทั้ง สาม เลยนะครับทุกคน ผมมองว่า อี เอ็กซ์ น่าจะมี ห้า ใบนะปกติในช่วงแบบว่าเป็น mini booster pack A แรกอะทุกคนจะมี อี เอ็กซ์ ห้า ใบ เพื่อนๆก็ลองมาพิมพ์ดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนกันบ้างนะอีก สอง ตัวเนาะผมก็มองว่าน่าจะเป็นฮัตซัมตัวหนึ่งนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็อืมอาจจะเป็นไทรานิต้าไหม <laughs> บันกีรัสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็มาลุ้นกันแล้วอีก สอง ตัวจะเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเราไปดูความสามารถของการ์ดแต่ละใบกันเลยนะครับ การ์ดใบที่หนึ่งนะครับ raikou อี เอ็กซ์ ครับทุกคนมีเลือดร้อยสามสิบนะครับเขาจะมี ability ครับเมื่อจบ turn ของเรานะครับผมถ้าโปเกมอนตัวนี้อยู่ที่ Active Spot หรืออยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับทุกคนเอฟเฟกต์จั่วการ์ดหรือว่ามีการตีไปเพิ่ม เอ จี อะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่าดีอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เมื่อแปะสอง จี้ไฟฟ้าตี หกสิบ damage เมื่อตีไปแล้วจะทำ damage สิบ damage แก่พลังของฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัวนะครับ ค่า retreat สองครับทุกคน ถ้ามองโดยรวมนะ คือถ้าเล่นคนแรกผมก็มองว่ามันเล่นได้นะ คือเราเอาตัว raikou เนี่ยยืนไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับผมอ่ะเราอาจจะลงตัวเซราล่าไว้ข้างหลังนะครับ เมื่อเข้า turn หน้ามาเงี้ย เราก็แปะหนึ่งจี้ที่ raikou แล้วก็ใช้ตัว Elemental Switch นะครับดึงจี้จากตัวเซราล่ามาให้ raikou ก็สามารถตี หกสิบ damage ได้เลยนะครับทุกคน ผมก็มองว่าการจั่วการ์ดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่โดน rest card ไม่โดนมานะ มันก็แบบเพิ่มทรัพยากรในมือของเราอ่ะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมมองว่าตัวเนี้ยเรื่องแบบว่าเอฟเฟกต์อ่ะค่อนข้างโอเคนะ แต่เรื่อง Attack ผมมองว่าอาจจะต่ำไปนิดนึงครับทุกคน ถัดไปนะครับใบที่สองนะครับซุยคูนครับผม อี เอ็กซ์ นะครับเขาจะมี ability นะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เมื่อจบ turn ของเรานะครับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับผม แปะสองจี้ตีไปนะครับผม การ์ดนี้นะครับผม damage นะครับก็จะรวมจากตัวที่อยู่ที่แผงหลังของทั้งฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเรานะครับทุกคน สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามมีแผงหลังสามตัวนะครับ แล้วก็ฝ่ายเราก็มี bench สามตัวใช้รวมกันเป็นหก เอาหกคูณยี่สิบ ก็กลายเป็น damage หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยครับทุกคน เรื่อง damage ของตัวซุยคูนผมมองว่าอาจจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องพึ่งฝ่ายตรงข้ามด้วยไงครับทุกคน ถ้าพึ่งแต่ฝ่ายเราเราลงเต็มใช่ไหมก็ damage หกสิบ นะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติฝ่ายตรงข้ามลงมาสักหน่อยเนี่ย damage ก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับทุกคน แถมได้จั่วการ์ดด้วย ผมมองว่า deck น้ำการเอาตัวซุยคุนมาเล่นเนี่ยน่าจะส่งประสิทธิภาพมากขึ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถัดไปนะครับ entei อี เอ็กซ์ ครับผมมีเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม Ability เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผม เมื่อจบ turn เรานะตัวนี้อยู่ด้านหน้าได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แปะธาตุไฟนะครับ สอง จี้นะครับผม ตี หกสิบ damage นะครับ แล้วถ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับผม แปะ เอ จี ตั้งแต่ สี่ จี้ขึ้นไปนะครับ บวก damage เพิ่มขึ้นอีก หกสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับทุกคน คือผมมองว่ามันก็คล้ายๆกับตัว raikou เนาะ ตี หกสิบ แต่ว่าถ้าสมมตินะตอนนั้นเนี่ยอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับ เราก็สามารถแปะจี้ที่ตัว entei ไปได้นะครับผม ถ้าแปะครบ สี่ จี้ก็กลายเป็น damage หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เอาไปแก้ขัดก่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยมองว่ามันก็พอโอเคนะครับทุกคน ค่า retreat สองครับ ถัดไปครับ latias นะครับผม มีเลือด เก้าสิบ นะครับผม แปดหนึ่งจี้ตีไปนะครับ ยี่สิบ damage นะครับ แล้วก็จะบวกด้วยครับ ถ้ามี latios นะครับอยู่ที่ bench ของเรานะครับ ก็จะบวกเพิ่มอีก ยี่สิบ damage กลายเป็น สี่สิบ damage นะครับทุกคน อ่าครับ แล้วก็นี่ครับ latios นะครับผม อันนี้นะเขาจะมี ability ด้วยครับ เขาบอกว่าถ้าเรามีนะครับ latias นะครับ อยู่ในสนามนะครับผม ตัวนี้จะค่า retreat ฟรีทุกคนจาก retreat สองก็กลายเป็นฟรีนะครับ แปะ สาม จี้ตีไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แต่เมื่อตีแล้วก็จะ dis energy ออกหมดด้วยครับเพื่อนๆ ผมมองว่าอันเนี้ยเขาน่าจะแบบว่าเอามาให้ดูก่อนเนอะว่าจะมี Gen สาม มาอะไรแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับซองของตัว อี วี เนอะก็คือก่อนหน้านั้นก็จะมีในส่วนของตัว แบ็กกี้ นะครับ แล้วก็ เอฟี่ แบบธรรมดามาใช่ไหมครับ แล้วถัดไปในซองของ Mini Booster Pack หน้าก็จะเป็นในส่วนของตัว อี วี อี เอ็กซ์ เลยนะครับทุกคน อันนี้ผมก็มองว่า เอ ไฟ ก็น่าจะเป็น Gen สาม นะครับเพื่อนๆ การ์ดใบที่หกนะครับ feebas หรือฮินบาร์มีเลือด สามสิบ ครับผม แปดหนึ่งจี้ตีไปนะครับ สลับโปเกมอน bench ของเรามาอยู่ด้านหน้าแทนตัวนี้นะครับผม เขาสามารถจะเหมือนกับคอยคิงเลยนะครับ ถัดไปเมื่อเขา อีโวนะเป็น milotic นะหรือมิโลคารอสนะครับ มีเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่า retreat สองครับทุกคน แปดสองจี้ตีไป หกสิบ นะครับ เขาจะมี ability นะครับ เมื่อทำการ evo ตัวนี้ลงไปนะครับผมเขาจะให้เลือกว่าเราจะ heal หกสิบ แก่โปเกมอนน้ำของเรา หนึ่ง ตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวนั้นเลือดไม่เต็มก็แนะนำให้ heal ไปเลยครับทุกคน ถ้าสมมุตินะครับเราใช้การ์ด supporter นะครับอิริดะไปด้วยนะครับ ถ้าโปเกมอนน้ำตัวนั้นนะครับผมเขามีการแปะจี้น้ำไว้อยู่ใช่ไหมแล้วเรา evo ตัวนี้ลงไปด้วยนะครับก็สามารถรีเลือดได้ หนึ่งร้อย ใน turn นั้นได้เลยนะครับทุกคน ผมมองว่าการที่ใช้การ์ดใบนี้คู่กับการ์ด supporter อิริดะนะครับผมหรืออาจจะมา combo คู่กับในส่วนของตัว Potion Heal อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำให้โปเกมอนน้ำตัวนั้นน่ะเลือดอาจจะกลับมาเต็มได้เลยนะครับทุกคนมันเพิ่มมิติให้กับ deck น้ำอย่างมากๆเลยนะครับ ถัดไปครับการ์ด supporter ใบเดียวที่หลุดออกมานะครับ Traveling Merchant นะครับผมใบนี้ผมมองไกลๆอ่ะเหมือน Tomb Raider มากๆเลยครับทุกคน แต่ผมลองส่องดูแล้วนะครับ ไม่ Tomb ครับผม <laughs> โอเคครับผม การ์ดใบนี้นะเมื่อใช้ไปแล้วนะครับ เราจะดูการ์ดสี่ใบนะบนกองของเรานะครับผม ถ้ามีโปเกมอนทูกี่ใบนะเอาขึ้นมือได้เลยนะ การ์ดที่เหลือเอากลับเข้า deck และสับกองครับทุกคน หลักๆก็เอามาใช้กับพวกโปเกมอนที่ต้องการโปเกมอนทูนะอาจจะเป็นพวกสกาโมลี่ก็ได้นะครับผม หรือว่าการ์ดใบนี้นะครับ slowking นะครับหรือว่ายาโดคิงนั่นเองนะครับผมมีเลือดร้อยสามสิบนะครับผมเขาบอกว่าแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับผมให้เรานะครับ dis โปเกมอนทูนะจากมือ สอง ใบนะครับผมแล้วก็ทำ damage นะครับห้าสิบจำนวนโปเกมอนทูแต่ละใบที่ dis ไปนะครับทุกคน dis สองใบก็ attack หนึ่งร้อยนะครับผมผมบอกเลยว่าค่อนข้างเล่นยากมากๆ คือต้องใส่โปเกมอนทูเยอะมากๆครับทุกคนถ้าจะมาเล่นเอาฮาก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็เน้นเป็นแบบว่ายาดงยาโดคิงเลยครับผมแล้วก็ใส่ที่เหลือเป็นโปเกมอนทูเลยก็ได้ครับเอาเล่นแบบมันๆขำๆก็ได้นะครับเพื่อนๆ mantyke นะครับเป็นโปเกมอน baby ครับผมเมื่อตีไปแล้วนะครับผมจะนำ energy น้ำจาก energy zone นะไปแปะที่โปเกมอน basic ที่อยู่ที่ bench ของเรานะครับหนึ่งตัวนะครับผมผมก็มองว่าดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบตัวนี้กับมานาปี้นะครับผมก็ยังชอบมานาปี้มากกว่านะครับทุกคนเพราะว่ามานาปี้อ่ะถ้าเราได้แปะจี้ที่เขาใช่ไหมเราตีไปปุ๊บอ่ะเพิ่มจี้ให้ตัวหลังสองตัวตัวละจี้อ่ะกลายเป็นในสนามของเราอ่ะมีสามจี้เลยนะครับแต่ตัว mantyke เนี่ยน่าจะเป็นแบบ deck รุ่นใหม่มากกว่านะอาจจะเล่นแบบ deck ของตัวซุยคูนก็ได้นะครับผมอาจจะเอาซุยคูนไว้ข้างหลังก่อนใช่ไหมครับเอาตัวนี้ตีไปอ่ะแปะจี้ซุยคูนอ่ะตาหน้า retreat ตัวนี้เอาซุยคูนแปะหนึ่งจี้ขึ้นไปตีอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน phanpy ครับมีเลือดเจ็ดสิบครับทุกคนค่า retreat สองนะครับแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้จะทำ damage นะครับตามเลือดตัวนี้ที่ไม่เต็มนะครับทุกคนก็ความสามารถจะคล้ายๆกับตัวรีจิจิกัสนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับเขามีเลือดเจ็ดสิบใช่ไหมครับเขาอาจจะถูกตีมาสามสิบนะครับผมเลือดจะเหลือสี่สิบใช่ไหมครับทุกคนเมื่อแปะหนึ่งจี้ตัวนี้ตีไปนะก็จะสร้างความ damage แก่ฝ่ายตรงข้ามสามสิบครับเพื่อนๆถ้าถามว่าตัวนี้ดีไหมผมอาจชอบตัวเก่ามากกว่านะครับผมเพราะว่าแปะหนึ่งจี้ตีไปสามสิบ damage ได้เลยครับทุกคน ถัดไปนะครับ stunfisk นะครับผม แปะสองจี้ตีไป ห้าสิบ damage ไปว่าไฟฟ้าค่า retreat สองครับเพื่อนๆ slugma นะครับมีเลือด แปดสิบ แปะสองจี้ตีไป สี่สิบ ครับทุกคนตอนแรกเขามีเลือด เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ แต่ถึงจะเป็นเลือด แปดสิบ ก็โดนโฮโอตี one hit ตายอยู่ดีครับเพื่อนๆ ถัดไปนะครับมิลแทงครับทุกคนตัวเนี้ยมีเลือด หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมเป็นว่า basic เนาะแปดหนึ่งจี้ตีไป สิบ damage นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าจนกระทั่งตัวนี้นะครับ ออกจาก Active Spot นะครับโปเกมอนตัวนี้นะครับ เมื่อตีนะครับ ใช้ท่า Rolling Frenzy นะครับผมก็จะบวก Attack เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถ stack ได้ด้วยนะครับผม ตอนแรกเราตีไป สิบ ใช่ไหมครับ ตาหน้านะครับผมอ่าเราตีไปอีกก็จะเป็น สิบ บวก สามสิบพอเราตีไป หนึ่ง ครั้งเนาะมี หนึ่ง stack อ่าเมื่อตีรอบนี้ไปเป็นรอบที่ สอง ใช่ไหมครับผมมันก็จะบวกเพิ่มอีก สามสิบ นะครับ เมื่อตีรอบนี้ไปก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบ damage ครับทุกคน ผมมองว่า เอฟเฟกต์ stack มันน่าสนใจนะครับ แต่ว่าตัวมิวแทงอาจจะเลือดไม่เยอะนะครับ อาจจะแบบว่าเอามาให้เราลองเล่นดูก่อนนะครับเพื่อนๆโซล่าแอคนะครับเป็นการ์ด promo ทุกคนมีเลือด หนึ่งร้อย นะ เป็นโปเกมอนธาตุมืดนะครับ แปะสองจี้มืดตีไป เจ็ดสิบ damage ครับผม ค่า retreat ยังไม่รู้นะ แต่ผมมองว่าน่าจะ หนึ่ง นะครับเพื่อนๆ จะคล้ายกับพวกแรคล็อกธรรมดาครับทุกคน เขาจะมี ability ด้วยนะครับ ถ้าโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามถูก knock out ด้วย damage จากโปเกมอนตัวนี้ attack เข้าไปนะครับผม ใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถทำ damage จากการ attack หรือเอฟเฟกต์ต่างๆใส่การ์ดใบนี้ได้เลยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน สมมุติว่าเขาเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหมเราเอาตัวนี้ขึ้นไปปิดก่อนนะครับ ถ้าตาหน้าเขาจะขึ้นมาสวนเขาก็ไม่สามารถสวนได้นะครับทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมเขาสวนไม่ได้เสร็จปุ๊บนะครับ ใน turn หน้าเราค่อยเอาตัวใหญ่นะครับ ไปซ้ำเขาอีกทีเราอาจชนะแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้พูดในส่วนของรีวิวนะครับ สปอยการ์ดทั้งหมด สิบห้า ใบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับทุกคน ผมอาจจะแบบคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ลงในรายละเอียดเยอะนะครับ ก็จะมี Solar Act Drop Event นะครับ พวกการ์ด promo นะครับ มาวันที่ สามถึงสิบสาม กันยายนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าเล่นนะครับ ให้ผ่านเนอะแต่ละด่านแล้วก็ได้การ์ด promo มาแลกนะครับทุกคน แล้วก็จะมี bonus week ด้วยนะครับ วันที่ แปดถึงสิบสี่ อันนี้น่าสนใจครับทุกคน เพราะว่ามีโอกาสได้ในการเปิดซอง มี shop ticket มี Shiny Dust ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Wonder Pick Event ในวันที่ สิบห้า กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานะครับ ในส่วนของตัว Miltank นะครับผม น่าจะมีอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่เรายังไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็จะมี Waterman Outbreak Wonder Pick Event นะครับผม ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เพื่อนผมไม่อยากให้อีเวนต์เนี้ยมาเร็วมากๆเลยนะ ไม่อยากให้มันมาปลายเดือนครับ ทุกคนก็จะมีซุยคูนนะครับ กับตัวไพมารีน่านะครับผม แล้วก็พวกการ์ดและโปเกมอนน้ำอื่นๆด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี New Accessory ใหม่นะครับ ให้ตามสะสมกันนะครับทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าในแพ็คนะครับ อ่า เอ สี่ เอ นี้นะครับ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับเพื่อนๆ ก็ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ที่อันไหนผมอาจจะพูดเอฟเฟกต์ผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเพื่อนคนอื่นเข้ามาอ่านนะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ผมก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ วันที่แพ็คใหม่มานะก็ขอให้ทุกคนเปิดได้ God Pack นะครับ เปิดได้การ์ด อี เอ็กซ์ เยอะๆ ขอให้ได้การ์ดทองกันนะครับ ทุกคนก็ไปเติมกับ Over Top Up ได้เลยนะครับผมราคาไม่แพงจริงครับเพื่อนๆ โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง V Victory หน่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย